เป็นไงบ้างคะคุณแม่
ก็เหมือนกองเกลือ <laughs>
กองเกลือ กองเกลือที่มันเย็น อากาศเย็นไหม
เย็นเถอะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนจุดชมวิว
แล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถต่อ
ใช่ คันนี้เปล่าเนี่ย ก็คือเดินมาทางหมู่บ้านนะคะ จนเจอแยกอ่ะ มันจะมีจุดขึ้นรถบัส ขึ้นรถบัสไปชมวิวด้านบนนะ คือเดินย้อนขึ้นมา ไม่ใช่คำว่าย้อนสิ ก็คือเดินตามทางเข้าหมู่บ้านเลยค่ะ เดี๋ยวแนทจะใช้คำว่า เดี๋ยวแนทจะปัก location ไว้ให้ละกันว่าจุดขึ้นรถบัสไปชมวิวอ่ะอยู่ตรงไหน แล้วก็ เอ่อ จุดที่เราลงรถบัสอ่ะอยู่ตรงไหนนะ ให้กดลิงก์ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวทำรีวิวแบบบทความไว้ให้ก็จะเห็นภาพชัดเจนมากกว่าที่เราถ่ายเนาะ เพราะว่าถ้ากดลิงก์ใน Google Map เลยอ่ะ มันก็จะง่ายกว่า คือในอธิบายมันก็อาจจะแบบไม่เห็นภาพชัดเท่าไหร่ เราเห็นรถแล้วเดี๋ยวเรารีบไปก่อนไม่แน่ใจน่าจะใช่รถคันนี้ อันนี้เป็นตารางรถนะ จากที่เราลงรถเดินมาจุดขึ้นรถชมวิวไกลไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย เขามีตารางเวลาบอกอยู่เที่ยวแรกอะเก้าโมงใช่ไหมคะ
เหรอ
แล้วก็มีเก้าโมงยี่สิบ
อืม
เก้าโมงสี่สิบนะ แล้วก็ราคา
เสียตังค์เถอะเหรอ
เสียตังค์สองร้อย
ที่มันเหรอ
สองร้อยเยน ต่อเที่ยว ต่อคน
ต่อครั้ง
ใช่ใช่ แล้วก็ถ้าเด็ก เด็กเนี่ยร้อยเยน อันนี้เขาทำความสะอาดแล้วคือต้องรอเขาเปิดประตูใช่ไหมคะคุณแม่
เขา ใช่
เขาบอกว่าเงินอ่ะเดี๋ยวจ่ายตอนลง รถก็นั่งได้หลายคนอยู่นะ น่าจะสิบกว่าคน
ยี่สิบห้าคนประมาณ
นั่งได้ประมาณยี่สิบกว่าคนเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่
เราตอนนี้เรารอรถออกตอนนี้เหลืออีกสิบนาที
มีคนขึ้น
ทีพีเพอร์
はい、ありがとう。ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นเที่ยวรถขากลับนะคะ มี เก้าโมงสิบ เก้าโมงสามสิบ เก้าโมงห้าสิบเนาะ แล้วก็มีรันทุกชั่วโมงถึงสี่โมงเย็น
แล้วรถมากี่โมง
เนี่ยค่ะ เวลา มีสิบ สามสิบ ห้าสิบ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน คุณแม่ เป็นไงบ้าง ลงมาต้องถ่ายรูปทุกอโน <laughs> เป็นไงหิมะ ดีใจไหม เห็นหิมะเต็มๆ แค่มันไม่ตกเฉยๆ
มันไม่ตกอ่ะ
แต่มันก็เยอะนะ
อืม
เดี๋ยวเราไปหาจุดถ่ายรูปกันรถมาค่ะ
หาห้องน้ำ
เดินมาสักพักนะคะ ก็จะเจอห้องน้ำ ก็คือสามารถเดินเข้าไปด้านในได้เลยเนาะ แล้วก็ ด้านฝั่งนี้ข้างๆติดกันเป็นจุด ถ่ายรูปชมวิวนะ